รถอีกคันหนึ่ง
ไปกะลีปะ
นั่งหมดเหรอ คันหนึ่งคันหนึ่ง
นี่คนนี้ยืนเก๊กยืนเก๊กนี่หันหน้ามาอาจารย์น่าหลบหลบทำเป็นหลบ โอ้โห พระอาทิตย์เข้าตา
ออร่าจับมาก
พระอาทิตย์เข้าตาส่องนานไม่ได้
อันนี้คือภาพเบื้องหลังการเก็บตัวเพื่อเข้าประกวด มิดอะไรอ่ะมิดแอดมิติ มิดนิติเวช
นี่คนนี้เด่น
มิตรชันสูตร
นี่คนนี้ดีเจของเราครับ มา ดูที่ว่าเขาดูหนังอะไรกัน นี่
ลงมากินกันสองคน
เดี๋ยวส่องก่อนถ่ายก่อนถ่ายพระอาทิตย์ส่องแสง
เอาน้องนี่นัดนอกรอบกันแล้วเหรอเนี่ยอะไรดีเจวิ่ง
แม่
สวัสดีค่ะ
เบา
นี่คือรายการกททเกเที่ยวไทยจุดหมายปลายทางของเราวันนี้วังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา
โอ้
ขอขอบคุณผู้ร่วมเดินทางกับเราด้วยสายการบินมันกูกลัวค่ะ
สปอนเซอร์ สปอนเซอร์ค่ะ
บริการไทยด้วยใจกูนะคะ ห้างทองเออะไรวะ
สายการบินแอร์
ห้างทองเยี่ยอะไรเยี่ยจังฮะทองไม่ดีอปีทุกเส้นค่ะ
เรียกจังฮะ น้ำปลาแท้
น้ำปลาแท้ตากะหรี่แบกกุ้งเค็มอะไรนะ
เก็บทุกหยดสกปรกทุกวัน
เค็มทุกหยดสกปรกทุก
สายการบินแอร์เชีย
นู่นนู่นนู่นคันนู้นคันนู้นคันนู้น
เฮีย
สายการบินแอร์เชียคนนี้เฮียคนนี้
ที่สองที่ได้ใครจะดูคันนี้ ใครจะดูคันนี้
คันนี้คิม
ให้คิมมา คิมไปถึงการเนี่ย
จะไปคันไหนอีกคันหนึ่งหรือคันนี้
คันสองคันสอง
อันที่สองไง
คันที่สองอีกคันใช่ไหม
มา
คิมคันที่สาม
เอาคนดิ
เฮ้ยใครนั่งเต็มคันรถเลยวะ ฟิว
เหลือกี่ที่ เต็มแล้วเหรอ เฮ้ย เต็มเลยวะ 1 2 3 4 5 6
เฮ้ยรถเยอะว่ะ
7 8เป็นไรอ่ะ
ว่าเกี่ยวกับ อะไรเนาะ
โอ้โห เต็มหน้าเลย
มาสีเขียว
ลุยลุยแล้วลุยสั่งข้าวของไว้ก็เรียบร้อยกันแล้วเนาะ
เอามาแล้ว อยู่ในรถเราเนี่ย
เหรอก็แบ่งรถไปเลยไหม
ไม่เดี๋ยวแจกนู่นเดี๋ยว